เคครับวันนี้พารีวิวเตียงนอนเพื่อนๆที่สั่งทำกับเรานะครับวันนี้มีรุ่น ไอริสนะครับเป็นไซส์ขนาดห้าฟุตครับแล้วก็รุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เป็นไซส์ขนาดหกฟุตแล้วก็รุ่นดึงรอยเสริมปีกเป็นไซส์ขนาดหกฟุตเหมือนกันครับเดี๋ยวมาเจาะลึกรุ่นแรกก่อนเลยนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นไอริสนะครับคุณลูกค้าสั่งเป็นไซส์ขนาดห้าฟุตนะครับวัสดุหุ้มตัวนี้เป็นงานผ้ากำมะหยี่นะครับแล้วก็ตรงฐานรองที่นอนสังเกตดูนะครับตรงนี้ไม่เสริมขอบนะครับนะฮะอันนี้เป็นแบบบล็อกฐานเรียบๆและตรงขอบตรงนี้นะครับเป็นงานเหล็กชุบนะครับเป็นขาเหล็กสูงจากพื้นห้าเซนครับนี่ครับเห็นไหมฮะ พอดีเงามากครับสะท้อนกับตัวหญ้าอันนี้จะเป็นขาเหล็กชุบนะครับห้าเซนใส่ที่ด้านล่างตรงนี้หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจขาลอยหรือยกสูงขึ้นมาแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้นะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นไอริสนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับวัสดุหุ้มนะครับคุณลูกค้าเลือกเป็นงานผ้ากำมะหยี่สีเทาแบบนี้ครับนี่ฮะใส่ฟองน้ำหนาๆนุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับจะมีเส้นตรงกลางหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นไอริสนะครับเป็นไซส์ขนาดห้าฟุตหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถสั่งผลิตได้นะครับมีไซส์หกฟุตห้าฟุตและก็สามฟุตครึ่งครับ และก็รุ่นตรงกลางรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับแซมเส้นสีทองคุณลูกค้าเนี่ยเลือกลิ้นชักเวลานอนอยู่ขวามือสองใบตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงหัวเตียงนะครับเลือกวัสดุหุ้มนะครับเป็นงานหนัง พี ยู นะครับ by Cat นี่ครับ นะครับสีน้ำตาลนะครับออกแนววินเทจนิดนึงนะครับตัดด้วยเส้นสีทองแบบนี้ครับนี่ฮะสวยงามมากๆเลยนะครับมีออปชั่นเตารับไฟพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี มีตัว Type C ให้ด้วยนะครับแบบนี้แผ่นชั้นวางของนี่ครับลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้ไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้ครับนี่ฮะ นี่ครับช่องซ่อนของลับนะครับตรงนี้ครับเมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปครับ นี่ฮะนำลูกลิ้นชักตรงนี้นะครับปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับ นี่ฮะรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับคุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นงานหนัง พี ยู by Cat นะครับสีน้ำตาลออกแนววินเทจนิดหนึ่งครับพร้อมด้วยชุดโต๊ะข้างหัวเตียงบุนวมทั้งตัวครับนี่ครับดูครับ บุนวมนะครับทั้งชุดเลยนะครับลิ้นชักภายในต่างๆเก็บงานให้เป็นวัสดุหุ้มงานหนังเดียวกันทั้งชุดเลยนะครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คุณลูกค้าท่านใดสนใจขนาดกี่ฟุตก็สามารถสอบถามได้นะครับรุ่นนี้เป็นไซส์ขนาดหกฟุตเรารับผลิตห้าฟุตสามฟุตครึ่งหรือไซส์ครอบครัวก็รับผลิตทุกขนาดนะครับ และก็มาดูอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้นะครับเรียกว่ารุ่นดึงรอยเสริมปีกคุณลูกค้าเนี่ยเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่ครับ นี่ฮะใครที่ชอบงานผ้ากำมะหยี่ออกแนว earth tone ออกแนวสีครีมอมน้ำตาลนะครับนี่ฮะแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับนี่ครับใครที่แต่งบ้านสไตล์มินิมอลหรือนอร์ดิกนะครับสามารถใช้งานรุ่นนี้ได้ครับเลือกลิ้นชักเอาไว้เวลานอนอยู่ซ้ายมือด้วยนะครับสองใบแบบนี้ขออภัยครับเลือกลิ้นชักเอาไว้เวลานอนอยู่ขวามือสองใบแบบนี้ครับสังเกตตรงฐานเตียงนะครับอันนี้เราแบ่งเป็นสี่ชิ้นแบ่งหัวเป็นสองชิ้นหัวจะแบ่งตรงนี้นะครับทั้งด้านบนตรงนี้นะครับหนึ่งชิ้นและด้านล่างตรงนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็ฐานจะแบ่งเป็นสี่ชิ้นนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ที่ต้องแบ่งเนื่องจากทางขึ้นค่อนข้างเล็กจริงๆนะครับเราเลยจำเป็นที่จะต้องแบ่งเพื่อ save ตัวสินค้าแล้วก็ save ตัวบ้านลูกค้าด้วยเวลายกขึ้นบ้านก็สะดวกสบายเวลาในอนาคตต้องการเอามาเปลี่ยนวัสดุหุ้มใหม่ก็สามารถยกลงมาได้ง่ายครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ อันนี้คือผลงานเพื่อนๆนะครับที่สั่งกับเรานะครับ รุ่นแรกเรียกว่ารุ่น Iris นะครับ รุ่นที่ สอง เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ เป็นไซส์ขนาด หก ฟุต แล้วก็รุ่นดึงลอนเสริมปีกเป็นไซส์ขนาด หก ฟุตเหมือนกันนะครับ หัวแบ่งสองถังแบ่งสี่แบบนี้ ใครที่มีทางขึ้นค่อนข้างเล็กนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถแบ่งหัวแบ่งฐานแบบนี้ได้ สามารถขึ้นได้ทุกที่ครับ ยังไงวันนี้ผมฝากผลงาน สาม ชุดแบบนี้เอาไว้ด้วยนะครับ ชอบชิ้นไหนรุ่นไหนภายในเพจของเรา Copy รูปภาพส่งให้แอดมินดูได้เลยนะครับ สามารถผลิตได้ทุกขนาด สามารถผลิตได้ทุกรุ่น และก็สามารถเลือกสีและวัสดุหุ้มได้ครับ